ทานบะหมี่ครับบะหมี่หมูแดงครับ
บนตกเวลาแล้ว
เออ
บนตกเวลา
อืม
เจ๊ด้วย
เออ อะจึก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 อืมอร่อยไหมครับอืม อร่อยไหมครับ แซ่บไหมแซ่บไหม แซ่บแซ่บอืม อืม แซ่บไหมครับ
ก็จ่านี้ ก็จ่านี้ก็จ่านี้
น้องก้าน้องก้าแซ่บไหม ฮะแซ่บไหมลูก
ก็จ่านี้
แซ่บอืม รู้จักด้วยว่าแซ่บ แซ่บแปลว่าอะไรลูกแซ่บฮะ แซ่บแปลว่าอะไรลูก ฮะ